เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเอารถตู้มาฝากคุณลูกค้าหนึ่งคันนะครับพอดีเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับก็เลยรีบมารีวิวกับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับตัวนี้เป็นรถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับสีขาวนะครับใครกำลังมองหานะครับรถตู้เอาไว้ใช้งานนะครับใช้แบบว่าวิ่งทำทัวร์วิ่งร่วมบริษัทต่างๆก็คันนี้ก็เข้ามาแล้วเป็นทางเลือกกับคุณลูกค้าได้นะครับก็วันนี้ก็จะเดินพาดูรอบคันนะครับว่าคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้างออปชั่นหน้าตาเป็นยังไงภายในเป็นยังไงบ้างก็จะพาไล่ดูเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในโฉมปี สิบแปด นะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นตัวหน้าใหม่แบบนี้นะครับผมไฟหน้าก็เป็น multi-reflector นะครับปกติแต่ว่ามาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมโลโก้ก็เป็นโตโยต้าอยู่ตรงกลางโครเมียมเหมือนกันนะครับคันนี้ทะเบียนฮอนคู่ออ่างนะครับผมสามหกเจ็ดห้ากรุงเทพนะครับอันนี้เป็นป้ายฟ้านะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการออกตู้ไปนะครับแล้วก็ไปจดเป็นป้ายเหลืองนะครับก็สามารถทำได้นะครับโทรปรึกษากรพยนต์ได้เลยนะครับผมจะหาวิธีการแก้ปัญหาให้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับรถตู้ที่เป็นมือสองเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยจะมีรับอยู่แค่ไม่กี่ที่นะครับที่ว่าให้ยอมให้เราเนี่ยไปจดป้ายเหลืองได้นะครับแต่ว่าที่ของเพชรยนต์เนี่ยเรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถตู้ไปจดเป็นป้ายเหลืองนะครับผมก็ยินดีให้บริการลูกค้าได้เลยนะครับโทรปรึกษาได้เลยนะครับผมส่วนภายในนะครับอันนี้เดี๋ยวพาดูเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับออปชั่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นรถตู้เน้นใช้งานทั่วไปไม่มีหน้าจออะไรมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เนี่ยเลขไมล์สองแสนกว่าโลนะเดี๋ยวพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่พาดูแบบว่าภายนอกภายในก่อนนะครับตัวแอร์ก็เป็นแอร์ standard แบบนี้เลยนะครับผมแผงคอนโซลต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นในโทนของตัวสีดำแบบเป็นดำด้านนะครับผมหลังคาตัวนี้ตัวหลังคาสูงนะเดี๋ยวพาดูข้างหลังด้วยนะครับผมนี่เปิดมาคันนี้ไม่ติดฟิล์มให้รอบคันเลยนะครับ ฟิล์มเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับผมบานหน้าจะ สี่สิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันไม่ไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะนี่ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งนะครับอ่าสามแถวนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับตรงกลางคอนโซลแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพาขึ้นมาไล่ดูนะครับนี่ ประมาณนี้เลย อ๋อตัวนี้จะเป็นสี่แถวนะลูกค้าโทษทีนะฮะมีหลบอยู่นะครับเป็นสี่แถวนะครับมีแขวนอยู่ขึ้นพับขึ้นเก็บแบบนี้ได้นะครับผม อ่าตู้กระบะหลังเนี่ยเปิดจากภายในได้นะครับผมเดี๋ยวพาเดี๋ยวภายนอกเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมผมยืนอยู่เนี่ยหัวหัวผมยังไม่ติดเลยผมสูงร้อยเจ็ดสิบเซนนะแต่ว่าคันนี้หลังคาสูงมาดูโปร่งสบายมากเลยนะครับผมอ่ามองจากมุมกว้างนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับภายในอ่าเป็นที่นั่งสี่แถวนะครับไล่ไปเลยนะครับ มี belt ทุกตำแหน่งนะครับผมความปลอดภัยครบถ้วนนะครับอันนี้ออกไปเป็นรถวิ่งร่วมนะครับหรือว่าเป็นรถอ่าทำเป็นรถทัวร์รถต่างๆก็ได้นะครับเพราะว่าอ่าช่วงนี้นะครับบริษัททัวร์ต่างๆก็เริ่มเปิดนะครับเริ่มเปิดแบบกลับมาปกติแล้วนะครับเปิดประเทศอะไรกันแล้วก็ออกไปทำมาหากินได้เลยคันนี้นะครับผมเนี่ยพาไล่ดูออปชั่นต่างๆนะครับจะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราคานะครับเดี๋ยวพาดูเลยนะครับราคานี่หยิบมาให้ดูเลย นะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับเป็นโฉมปีสิบแปดนะครับเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สองแสน แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับผมรถคันนี้สวยเดิมไม่เคยมีหวัดการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำต่างๆแน่นอนนะครับรถสวยเดิมๆนะครับแต่เลขไมล์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ สองแสน กว่าก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวราคาตั้งขายเนี่ยนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับของ Toyota นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปดูข้างหลังบ้างดีกว่านะครับ อย่างนี้แจ้งราคาไวเลยนะครับผมลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับผมนี่พามาไล่ดูเพราะปกติกรเพชรยนต์เนี่ยจะไม่ค่อยรีวิวรถตู้เท่าไหร่นะเพราะเรามีไม่ค่อยเยอะมากตอนนี้เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับทำคลิปรวมมาแล้วคลิปนึงนะลองย้อนไปดูได้ นี่ด้านหลังเปิดมาก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ กว้างขวางทีเดียวใช้ได้เลยเบาะพับขึ้นได้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็อันนี้ไหมครับก็ลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดึงขึ้นมาให้ดูได้ไหม อึ๊บ อ่านี่ดึงขึ้นมาให้ลูกค้าดูแล้วก็จะลักษณะก็จะได้แบบนี้นะครับหากใครสนใจนะครับรถตู้คันนี้นะครับผมมีราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวเมทัลลิกนะครับไม่ใช่ขาวมุกนะครับมีติดฟิล์มอะไรมาให้เรียบร้อยส่วนตัวล้อเนี่ยตัวนี้เป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวยางเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกว่ายางเนี่ยมันจะปีเก่านะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับหากสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยตามที่แปะไว้ด้านล่างนี้นะครับผมสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมเบอร์นี้นะครับก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากรู้รถตู้รุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกรเพชรยนต์ได้เลยนะครับก็ทำการส่งข้อมูลให้ลูกค้าเนี่ยผ่านไลน์ได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอนานทักปุ๊บตอบปั๊บเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้ากรเพชรยนต์นะครับจะกลับมารีวิวรถรุ่นไหนอีกนะครับก็คอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะที่สำคัญกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของกรเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้กรเพชรยนต์เอารถตู้มาฝากเรียบร้อยแล้วก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ